กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมาเกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระโสกนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ พร ทน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับศิลปะการป้องกันตัวนะครับ
และด้านหลังของเรานี้นะคะ คือตำหนักของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ที่มหาวิทยาลัยธนบุรีค่ะ
ครับและวันนี้นะครับเราไม่ได้มาเพียงแค่สักการะท่านแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ เรายังจะไปตามหาตำนานสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ด้วยครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่วัดศรีนวลธรรมวิมลกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่วัดศรีนวลธรรมวิมลแล้วนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปกันเลยดีกว่า อาจารย์สวัสดีค่ะ และนี่นะคะคืออาจารย์กิตติเดชานะคะครูสอนศิลปะการป้องกันตัวค่ะ
เริ่มแรกสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์นี่มีความเป็นมายังไงครับ
ผู้ก่อตั้งก็คือท่านอาจารย์สมัยเมสมาย เดิมท่านเป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านปักไข่อยุธยา แต่ต่อมาท่านมีความสนใจในเรื่องศิลปะการต่อสู้ ท่านก็เลยมาเรียนพละศึกษาเอกที่กรุงเทพนะครับ หลังจากจบแล้วท่านก็เลยมาตั้งสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ขึ้นที่สี่แยกบ้านแขก ต่อมาก็ได้ย้ายมาอยู่หนองแขมเมื่อปีพุทธศักราช 2509 นะครับ แล้วก็สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหานะครับ จนกระทั่งท่านเสีย ไปเมื่อ 2539 นะครับสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ที่หนองแขมก็เลยยุบไปโดยปริยาย นะครับ ผมในฐานะที่เป็นลูกศิษย์แล้วก็ได้สอนอยู่ที่สำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ด้วย ก็กลัวว่าไอ้ศิลปะและวัฒนธรรมของเราประเภทนี้จะสูญไป ก็เลยมาสร้างสำนักดาบขึ้นใหม่ ที่วัดศรีนวลธรรมวิมลแล้วเนื่องจากว่าของเราเนี่ยเราอยู่ฝั่งธนบุรี เมืองธนบุรีเคยเป็นเมืองหลวงในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน เราก็เลยมีจิตปรารถนาว่าจะสร้างสำนักดาบเพื่อเป็นเกียรติประวัติของการกู้ชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสิน เราเลยใช้นามว่าศูนย์การเรียนศิลปศาสตร์การต่อสู้ประจำชาติไทยค่ายพระยาตาก
แล้วค่ายที่นี่อะคะมีการสอนศิลปะการป้องกันตัวอะไรบ้างคะ
นะครับก็ทุกวันนี้เนื่องจากสังคมปัจจุบัน นะครับมันเดือดร้อนมันไม่ยุติธรรมภัยต่างๆมันมากมายนะเราก็เลยมาบูรณาการประยุกต์สอนการป้องกันตัวการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าถูกตบถูกตีถูกต่อยถูกทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์เราจะแก้ไขปัญหายังไงแล้วต่อมาก็มวยไทย เพราะว่าอาวุธธรรมชาติที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายให้เรามาเนี่ยมีอยู่แล้วหมัดเท้าเข่าศอกศีรษะเราก็ใช้อวัยวะเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ซึ่งเราเรียกว่ามวยไทยการใช้หมัดอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเข่าเท้าศอกอย่างไรเนี่ยนะครับแล้วต่อมาเราหยิบอาวุธได้หยิบไม้มาได้อันก็ในเชิงอาวุธนะอาวุธไทยมีหลายหลากนะครับเราก็เลยมาเรียนกระบี่กระบอง นะกระบี่กระบองมันจะรวมถึง มีดพระคาถาขวานหอกโล่ด้ามเขนนะครับแล้วแต่ว่าในเวลานั้นเราจับอะไรอยู่
แล้วถ้าอาจารย์มีการปลูกฝังเด็กยังไงเพื่อไม่ให้ใช้ในทางที่ผิดครับ
สมัยนี้เด็กทุกวันนี้เห็นไหมจะมีการตีรันฟันแทงกันบ่อยมากนะครับครูก็เลยมาคิดว่าโอ้เด็กชอบการต่อสู้เอ้าเราจะสอนการต่อสู้แต่ในขณะเดียวกันเราจะเอาการต่อสู้เนี่ยเป็นขนมล่อเด็กเป็นกุศโลบายในการสอนเด็กชอบการต่อสู้มาเรียนการต่อสู้ในขณะที่เรียนเราก็บอกเรียนเนี่ยการต่อสู้ก็เหมือนลิ้นกับฟันนะบางครั้งเราระวังแล้วมันก็ต้องมีบาดเจ็บกัดกันบ้างเป็นของธรรมดานะครับแต่ว่าการต่อสู้ถึงแม้เราระวังแล้วมันมีความบาดเจ็บสิ่งที่ทำให้เราแคล้วคลาดก็คืออะไรคุณธรรมจริยธรรม อย่างน้อยความกตัญญูต่อพ่อแม่ถ้าเรากราบเท้าพ่อแม่ได้เนี่ย รับรองว่าเราจะแคล้วคลาดจากสตาอาวุธทุกประเภทตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถึงเขายากไม่ยากถึงเขาจนไม่จนนี่คือกุศโลบายในการสอน
สำหรับผู้ที่สนใจจะมาเรียนที่นี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
นะครับอันนี้เราจะเปิดสอนเฉพาะวันอาทิตย์ตั้งแต่ 4 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเพราะนั้นท่านใดที่สนใจนะครับหนึ่งเตรียมใจมาให้เต็มร้อย นะครับไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับแม้แต่สตางค์แดงเดียวแล้วเราก็เลี้ยงอาหารกลางวันฟรีด้วยขอให้เตรียมกายเตรียมใจมาเสื้อผ้าก็สบายๆไม่ต้องไปซื้อไปหาให้มันสิ้น เงินทองกางเกงวอร์มสักตัวเสื้อยืดสักตัวหนึ่งเท่านั้นพอครับ
สุดท้ายนี้นะคะอาจารย์อยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไว้ให้กับเยาวชนที่สนใจอยากจะมาเรียนบ้างคะ
ครับ สิ่งที่อยากจะฝากนะครับผมขออัญเชิญพระกระแสดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ทรงตรัสว่า ศิลปะและวัฒนธรรมเป็นเกียรติของชาติเป็นมรดกของแผ่นดิน เราต้องรักษาไว้ให้ได้ถ้าเรารักษาศิลปะและวัฒนธรรมของชาติไว้ไม่ได้ก็ไม่ต่างอะไรกับคนขอทาน สถาบันทุกวันนี้ทุกคนพูดถึงสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันนั้นเป็นสถาบันหลักแต่สถาบันที่สี่เนี่ยนะครับคือคุณธรรมจริยธรรมอันนี้คือจิตวิญญาณของชาติ ถ้าเรารักษาจิตวิญญาณไม่ได้ประเทศชาติจะมี ศาสนาพระมหากษัตริย์ชาติมันก็ไม่มีความหมาย นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ขอฝากไว้ว่า เยาวชนของเราไหนๆจะเปิดประเทศเป็นกลุ่มประเทศอาเซียนปี 58 แล้วให้ชาวต่างชาติเขาเข้ามาประเทศเราแล้วให้เขารู้ว่าขณะนี้เขายืนอยู่บนผืนแผ่นดินไทย เราจะทำอย่างไรก็เห็นว่าเรานี่คือคนไทย นะครับในเรื่องของการแต่งกายกิริยามารยาทอาหารการกินนะครับวิถีชีวิตเท่านี้แหละครับผมบอกให้เขามองเห็นว่าอ๋อนี่เขามาถึงเมืองไทยแล้วเพราะวัฒนธรรมเราต่างจากเมืองนอกของเรามีเสน่ห์มีความงดงามนะครับ ที่ต่างชาติเขาไม่มีอันนี้เขาฝากไว้ขอให้รักษาศิลปะและเอกลักษณ์ของชาติไว้ นะครับ ครับ
สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่พิจิตรยาชามากเลยนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้กับเรา
ครับยินดีครับ
ครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเรียนนะครับ ก็ไปที่วัดศรีนวลธรรมวิมลนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
สุดท้ายนี้นะคะ เราเกิดเป็นคนไทยนะคะ เราควรที่จะอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้นี้ไว้นะคะ เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้แล้วก็สืบสานกันต่อไปค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ